สวัสดีครับกับช่อง ปิ่น ปันเกษตรครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวน เอ้ย แปลงปลูก ทานตะวันครับ ปลูกทางหลังลานจอดรถ ปลูกไปพู้น ยาวสุดพู้นครับ อันนี้ก็อายุปลูก ยี่ เอ้ย สามสิบกว่ามื้อแล้วครับ กำลังทยอยใส่ปุ๋ยพรวนดิน เดี๋ยวสิหามื้อหาเวลาว่างอยู่ ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานน่ะ มาลกหญ้าออก หญ้ากำลังงาม ต้นก็กำลังงามเลย โอ้ย มีฮอดต้นบักแตงโมเกิดนำบัดนี้ อันนี้คือลองปลูกเทื่อแรกเลยครับ ลองปลูกเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะ ทดลองหาสูตรเบิ่ง ดินหม้องนี้ก็บ่เคยได้ปลูกจักเที่ย เอ้อ พู้นน่ะ บางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็น้อย ตายถิ้มก็หลายครับ อันนี้ก็ลองเบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้ครับ แฮ่งหลายครับ เต็มเลย กำลังงามเลยครับ เดี๋ยวจั่งใดลองท่าเบิ่งติดตาม เบิ่งผลงานเด้อครับเด้อ แล้วก็ฝากไว้นำ ว่าการปลูกดอกทานตะวันรอบนี้นี่ มันสิมีหน่วย เอ้ย มันสิออกดอกออก หยังใหญ่คือจั่งเขาว่าบ่ เพราะว่าอันนี้ผมก็ลองสั่งซื้อมาจาก Lazada ครับ ลองเบิ่งเขาบอกว่าดอกใหญ่ ใหญ่เท่าไม้บรรทัดพู้นน่ะ จักแม่นบ่บุ <laughs> ลองเบิ่ง ท่าเบิ่งไปนำกันครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยครับ ส่วนนี้ก็คือ อั่น เป็นพื้นที่หลังหม้องเฮ็ดงาน ครับ ข้างหลังก็สิเป็นลานจอดรถ พอดี อั่น เห็นทางนี้มันรก รกก็เลย อั่น ลองขุดแปลงเบิ่ง แล้วก็ปลูก ลองปลูกเบิ่งครับ ก็ ผลการปลูกก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ ยี่สิบมื้อ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนำ เพราะว่า ที่แรกเองผมก็บ่ได้ อั่น ลงให้เบิ่งเนาะ ตั้งแต่มื้อเริ่มหยอดเมล็ดหยอดหยังเนาะ ผมก็ลืมได้ บ่ได้บันทึกภาพไว้ ผมมาคิดพ้อก็เลยได้บันทึกไว้ บัดห่า พอได้เป็นแนวทางให้ผู้ใดอยากปลูกก็จะได้มาปลูกนำนะครับ เพราะว่านี่เป็นการปลูกทานตะวันหน้าฝน ก็ค่อนข้างสิดูแลยากอยู่จักหน่อยอยู่ แล้วก็ในการปลูกของผมนี่เป็นการทดลองคือพรวนดินขึ้นให้มันสูงๆ เพื่อช่วยให้มันการระบายน้ำเนี่ยมันดีขึ้น เวลา อั่น ฝนตกมามันก็สิได้บ่น้ำขัง บ่ อั่น อันนี้ผมก็บ่ทราบคือกันนะครับว่า อั่น ผู้อื่นนี่เขาสิเฮ็ดวิธีการแบบเดียวกันกับผมบ่ เพราะว่าแต่อันนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือดินหม้องนี้มันเป็นดินทรายครับ เอ่อ ปัญหาน้ำขังก็บ่ค่อยปานใดเนาะ มันเป็นเศษดิน ไอ้ดินทรายที่เหลือจาก ไอ้เขาเฮ็ดพื้นปูนในลานจอดรถครับ เดี๋ยวคันอีกจักหน่อยเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อว่าต้นมันสิใหญ่แล้วก็ดอกมันสิใหญ่บ่ จั่งใดก็ฝากกดฝากติดตามนำเด้อครับเด้อครับ กับช่องปิ่น ปันเกษตรครับ ทดลองเฮ็ดเกษตรเบิ่ง เกษตรหลังเวลาเลิกงานครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ